PEA ขอนแก่น จัดพิธีทำบุญตักบาตรและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโอกาสประเพณีสงกรานต์ วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกา นายบุญส่งมหัจฉริยธีระ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานพิธีทำบุญตักบาตร พระสงฆ์จำนวน เก้า รูป โดยนิมนต์พระครูวินัยธรวรชัดปยุตโต เจ้าอาวาสวัดป่ารัตนมงคล เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมผู้บริหาร พนักงาน และผู้ช่วยพนักงาน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง และสักการะพระพุทธรูปประจำสำนักงาน พระภูมิเจ้าที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสำนักงาน เพื่อความเป็นสิริมงคล และสร้างขวัญกำลังใจให้แก่พนักงานและครอบครัว เนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ สืบสานประเพณีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมกันนี้ นายบุญส่งมหัจฉริยธีระ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น ได้เป็นประธานพิธีเปิด กิจกรรมวันทำความสะอาดครั้งใหญ่ หรือกิจกรรม Big Cleaning Day ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายบุญชอบสิทธิ รองผู้จัดการบริการลูกค้า เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ พร้อมด้วยผู้บริหาร พนักงาน ผู้ช่วยพนักงาน การจัดกิจกรรมวันทำความสะอาดครั้งใหญ่ เพื่อรณรงค์ปลูกจิตสำนึกในการดูแลด้านความสะอาด ภายในสำนักงาน ทำความสะอาด และฆ่าเชื้อบริเวณจุดสัมผัสสาธารณะต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสำนักงาน ตลอดจนล้างทำความสะอาดพื้นที่ให้บริการ ตามโครงการ PEA Happy Workplace จากนั้นคณะผู้บริหารพนักงาน PEA ขอนแก่น นำโดยนายบุญชอบสิทธิ รองผู้จัดการบริการลูกค้า นายเฉลิมเกียรติวรรณพฤกษ์ รองผู้จัดการอำนวยการ ได้จัดกิจกรรมส่งน้ำพระ รดน้ำขอพร นายบุญส่งมหัจฉริยธีระ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น และผู้อาวุโส ที่ครบวาระเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ณ บริเวณด้านหน้าอาคารสอง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น และในช่วงท้าย ผู้บริหาร พนักงาน PEA ขอนแก่น ได้เดินทางไปมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนบ้านแคนทอง เพื่อนำไปใช้ประโยชน์แก่ผู้ยากไร้ ตามโครงการ PEA มีแล้วแบ่งปันต่อไป